ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับ วันนี้ผมมีคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับมาแนะนำหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยๆเลยครับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เหลือใบมีดครับเหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับก็สั่งอะไรจากศูนย์ยังมาไม่ครบนะครับสเปคคันนี้ยางใหม่สี่เส้น นะครับก็ เช็คเครื่องทำปั๊มอะไรต่างๆให้ใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้จะได้ด้านหน้านะครับแล้วก็จะได้เป็นหางบุกเบิกนะครับเป็นหางสามนะครับใครสนใจนะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับหรือว่าพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ พี่น้องเพื่อนบ้านเราอยากได้ไปใช้งานก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับราคานี้คือจบที่ไทยนะครับส่วนถ้าจะเอาข้ามก็มีค่าข้ามบวกเพิ่มนะครับสนใจโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด